ในเรื่องของงานเด่นๆของชุมชนวิสาหกิจพัฒนาทรายแก้วนะคะเราได้ทำงานหลากหลายรูปแบบนะคะในเรื่องของการทำลูกประคบในเรื่องของการทำสมุนไพรนะคะแล้วเราก็ยังมีการนำนวัตกรรมหลายๆด้านเนี่ยเอามาผสมผสานกันนะคะ คือนวัตกรรมของชุมชนพัฒนาทรายแก้วนะคะเรามีหลากหลายอย่างค่ะที่เด่นๆก็คือการทำประคบนะคะการทำประคบเนี่ยเราก็จะใช้สมุนไพรในหมู่บ้านของเรานะคะซึ่งเป็นสมุนไพรอินทรีย์อยู่แล้วนะคะเราก็นำกลุ่มของชาวบ้านเนี่ยมารวมตัวกันด้วยความรู้ของตัวเองอะค่ะเราก็ใช้ความรู้ของเราสอนเขาเพื่อที่เขาจะได้นำสมุนไพรหรือว่าลูกประคบเนี่ยไปทำแล้วไปดูแลสุขภาพของเขาเองในครอบครัวนะคะเพื่อที่จะช่วยให้เขาเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วเราก็ยังมีสมุนไพรด้านอื่นๆนะคะที่เราทำออกมาเพื่อที่จะช่วยชาวบ้านนะคะอย่างเช่นยาดมสมุนไพรเราก็จะเน้นสมุนไพรที่ช่วยในด้านระบบทางเดินหายใจอะค่ะซึ่งเราทำออกมาแล้วชาวบ้านได้ใช้เป็นการตอบรับที่ดีมากเลยอะค่ะ อันนี้ก็คงจะส่งผลดีต่อทุกกลุ่มนะคะเพราะว่าทุกกลุ่มก็จะได้มีหนึ่งมีงานทำก็คือชาวบ้านก็จะได้ปลูกสมุนไพรเพิ่มขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามีในเรื่องอื่นๆก็คือชาวบ้านก็จะได้ดูแลสุขภาพของตัวเองได้ดีขึ้นรู้จักสมุนไพรรู้จักนำมาใช้รู้จักทำให้เกิดประโยชน์ต่อครอบครัวและต่อคนรอบข้างด้วยอะค่ะ